สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ สิ้นสุดการรอคอยกับ Chevrolet Cruze หนึ่งจุดหก LS ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ หายากมากครับ คันนี้ถือว่าประหยัดน้ำมันสุดๆ สวยสุดๆครับ สภาพนางฟ้า รถไม่เคยติดแก๊สครับ วิ่งมาแสนกว่าโลนะครับผม สีฟ้าสวยใสแม็กเดิมๆจากโรงงาน เดิมทั้งคันทั้งภายนอกและภายใน งามๆครับ คันนี้เปิดราคาเงินสดเท่านั้นนะครับ ตัดสดไม่บวกแวตไม่มีค่าโอนใดๆทั้งสิ้น ราคาเน้นๆ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ คุณได้คันนี้ได้เลยครับ จองด่วนครับผ่านร้านเท่านั้นเพียงแค่ สามพัน บาท นัดหมายวันรับรถได้เลย รถจอดอยู่แถวรามอินทรานะครับ เป็นศูนย์ได้คุณภาพนะครับ มีรถให้เลือกกว่า สองร้อย คันนะครับ คันนี้เป็นหนึ่งหนึ่ง rare item หนึ่งในร้อยสภาพสวยๆนะครับ ใครสนใจรีบด่วนนะครับ อย่ารอช้ากับ Chevrolet Cruze คันนี้ สวยงามมากๆครับ รถดีๆนำมาแนะนำครับ อย่ารอช้า ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ